มั่นใจว่ามีเก้า มั่นใจว่ามีเก้า
เปอร์เซ็นต์
นั่น
ครับ
คือเก่า
หืม
มีเก้าคือเก่า
มีเก้าอีกคือเก่า
ครับ
ถ้าบ่มีเก้า
ถ้าบ่มีเก้าเหมารถมาหอมแก้มคือเก่า
เหมารถ
ถ้าบ่มีเงินเด้อ
หึ
ถ้าบ่มีเงินค่าน้ำมันเด้อ
ถ้าบ่มีเงินก็สิออกรถให้มาเหมามาหอมแก้ม
เติมเติมน้ำมันให้
เหมารถให้เลย
แม่น
ปาดโท
เพราะว่ามั่นใจเลขเจ้าของว่ามีเก้า
ครับ
อันนี้คือครั้งที่สามถามมาแล้วสองรอบ
อืม
อืม
ครับ
ถ้านี่คือรอบที่สาม
ครับ
ถ้าบ่มีเก้ามาหอมแก้ม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
แม่น้ำนี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
แม่น้ำนี
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาแรงในขณะนี้สองงวดติดแล้วนะ
สวัสดีครับ
สอง
ครับ
ค่ะ
งวดติด งวดนี้เราจะไปงวดที่สาม
ค่ะ
โทรตามด่วน
เราจะไม่ให้พลาดอีกแน่นอน
โทรตามด่วนนัดปล่อยวันนี้
นัดปล่อยวันนี้ งวดนี้เราจะไม่ให้พลาดอีกแน่นอน
ครับ
เบาเล้าดีกว่านะ เอฟ ซีถนัดเล้า
ว่าเล่าครับจังบ่เจ็บ
เออเว้าเล้าก็ได้
ถนัดเล้า
แขว ฮะ
จ้ะ เว้าลาวล่ะดีกว่า
ถนัดเล้า
ครับ
งวดนี้เขาไม่ต้องพลาด เอฟซี
ฮะ
เลขอยู่ในใจแล้วนี่เลขอยู่ในใจแล้วสิปล่อยเลยนี่
ปล่อยเลย
พี่น้องพี่น้อง
รอ
เอฟ ซี ทั่วโลก
ฝันแล้วใช่ไหมครับ
ฝันแล้วค่ะ
งวดบางหันเพิ่นตั้งขาตั้งตารอ
ตั้งตารอ
ที่มาหอมแก้มเพิ่นนะ
ครับ
เออ
อืมว่าได้หอม
บ่ได้หอม
บ่ได้หอมทำ
คือเก่า
อดเลย
งวดนี้กับแบบเก่างวดนี้ก็สิแบบเก่าอีกท่าคือเก่าอีก
ฮะ ฮะ ถ้าคือเก่าบ่
ใช่ท่าแบบเก่ามั่นใจคือเก่า
มั่นใจ
มั่นใจคือเก่ามั่นใจเต็มร้อยเลยงวดนี้ว่าแม่นเต็มร้อยเลยล้านเปอร์เซ็นต์เลยงวดนี้
ปา
โอ
อืม
ด้
หลานคือเก่า คักดีเดียว
ใช่
ใช่ล้านเปอร์เซ็นต์
มั่นใจว่ามีเก้า
นั่น
ครับ
คือเก่า
หืม
มีเก้าคือเก่า
มีเก้าอีกคือเก่า
ครับ
ถ้าบ่มีเก้า
ถ้าบ่มีเก้าเหมารถมาหอมแก้มคือเก่า
เหมารถ
ถ้าบ่มีเงินเด้อ
หึ
ถ้าบ่มีเงินค่าน้ำมันเด้อ
ถ้าบ่มีเงินก็สิออกรถให้มาเหมามาหอมแก้ม
เติมเติมน้ำมันให้
เหมารถให้เลย
แม่น
ปาดโท
เพราะว่ามั่นใจเลขเจ้าของว่ามีเก้า
ครับ
มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่เด้อเพิ่นว่าไม่ต้องเหมาให้ถ้าไม่ถูกนี่
อืม
จะไปถึงบ้านเลยเพิ่นว่า
ใช่ ปู่เพิ่นหวงลูกบ่มีปัญหาถ้าว่าบ่มีเก้าคือเก้า
บ่ได้หอมแท้
บ่ได้หอม อันนี้คือครั้งที่สามถามมาแล้วสองรอบ
อืม
อืม
ครับ
ถ้านี่คือรอบที่สาม
ครับ
ถ้าบ่มีเก้ามาหอมแก้มอันนี้ถ้ารอบที่สามนี่เลขงวดนี้มีเก้าล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะมีเก้าล้านเปอร์เซ็นต์เด้อค่ะเด้อ
เอาแม่นี้ฝันตรงกับจังไดครับก็ว่ามีเก่าครับ
คือว่าฝันตองวดคือเลขออกศูนย์เก้าแล้วแม่นบ่
ครับ
ยามแลงก็มาฝันฝันว่าปู่น่ะไปกองสลากมาที่มันออกศูนย์เก้าแล้วว่าเราไปยืนถ่าเลยยืนบอกเลยออกตัวนี้บัดนี้พอออกแล้วเราได้เลขมาตัวหนึ่งคือเก่าเราได้มาเก้าเราได้มาทั้งบนทั้งล่างเลยงวดนี้ก็เลยเอาเลขตามเราให้มาแล้วเอามาจากคุณละเอามาทั้งบนทั้งล่างเสียปูดีกว่าเสียปูปูให้มาแล้วสามตัวบนกับสองตัวล่าง
แนวทางที่แม่น้ำนี้ได้มานี่บ่แม่นเลขเข้าสูตร
บอเลขฝัน
เลขฝันเลขตัวอย่างเดียวเลย
เลขฝัน
เลขฝันล้วนๆถ้าสมมติมันออกตัวใดปู่ก็จะมาย้ำให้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 โค้งสุดท้ายให้ก็ย้ำแม่นค่ะ
อืม ครับ
เพิ่นสิย้ำ
หลายๆคนเพิ่นบอกว่าปู่นี่หมายถึงปู่ไหนเด้เพิ่นเพิ่นบ่เข้าใจ
ปู่พญานาค เป็นองค์ปู่ใส่ชุดสีขาวมีหนวดมีเขามีเขามีมิตรฝันเห็นตลอดคือองค์ปู่พญานาคปู่ศรีโธ
เออ ที่ ที่อยู่กับแม่น้ำนี้นี่
ใช่อยู่ในแม่น้ำนี้แล้วหูแล้วเห็นเหมือน
อยู่ อ๋อ ตอนนี้เสียงตอกเปิกเปิกอยู่หุ่นกำลังมุง
กำลังกำลังเฮ็ด
มุงสาร
หลังคาให้ปูเฮ็ดหลังคาให้ปู
อ๋อ
บ่ให้ถึกฟ้าถึกฝน
อืม
แล้วความฝันเป็นยังไงบ้างครับ
ในความฝันคือว่า ปูเรามา แล้วก็เอาเลขมาให้พร้อมระหว่างวันนี้สิซอยลูกซอยหลานทุกคน
ครับ
ให้บ่หลายตัวเด้ให้เลขสามตัว
ครับ
สามตัวกับสองตัวล่าง ให้มา ซ้ำนั่น เขาก็ฟันเอาตามที่เพิ่นบอกมานั่นล่ะมีเก้า เลขวันนี้มีเก้า
เก้าทั้งบนทั้งล่างเลย
ใช่
เก้าหยังละบานเก้าหยังเก้าหยัง
มีเก้ากับแปด มีเก้ากับแปดแม่น้ำนี้ก็เลยมั่นใจมาแค่คือเก้าแปดแปดเก้า
อืม
ชอบมากคือเก้าแปดแปดเก้าล่าง
ครับ
แปดเก้าเก้าแปดล่าง
เก่าเก่าคือที่มาดูกันอ้อปูเนาะ
เก้าแปดแปด
เก้าเขาจะได้กลับมาเก้าหมื่นงวดนี้
ครับ
เก้าแปด
เก้า เก้าไม่พักไม่ผ่อนตัวนี้
เก้าแปด เก้าแปดแปดเก้า
สำหรับของ ย้อนในงวดที่ผ่านมาเนาะ
แปดเก้าล่าง
เอฟ ซี เอฟ ซี บางท่านเพิ่นก็บ่เห็นศูนย์เก้าของแม่น้ำนี้
ใช่ งวดที่ผ่านมาแม่น้ำนี้บอกว่าถ้ามีศูนย์
อืม
คือศูนย์เก้าเม็ดเดียว
อืม
ถ้ามันมาศูนย์มันบ่มาศูนย์อื่นดอกมันสิมาศูนย์เก้าแม่น้ำนี้บอกเลยให้เอาศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ครับ
แม่น้ำนี้ย้ำเลยเด้ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ฟันไปเลยมาอีดีเห็นบ่บ่กลับจับมาศูนย์เก้า
ได้
งวดนี้แม่น้ำนี้ว่าบ่มีศูนย์
ขอศูนย์ ฮะ
หืม
แม่น้ำนี้ว่าบ่มีศูนย์
งวดเนี่ย
แม่น
ศูนย์ไม่มี
มีเก้ากับแปด มีเก้ากับแปด
สายวิ่งสายรูดจัดเลย
ใช่มีเก้ากับแปด
เก้ากับแปด
มีเก้ากับแปด บ่มีศูนย์
บ่มีศูนย์
ทางวันมีศูนย์ปู่ก็สิบอกว่ามีศูนย์
ครับ
คู่นั้นคู่นี้อันนี้เราบ่ว่ามีไหมเราว่ามีแปดกับเก้า
ถ้ามีเก้าเก้ากับแปดนี่ มันจะเป็นเก้ากับแปดเนี่ย
คู่กัน
ครับ
เก้าแปดถ้ามีแปดก็คือเขาก็เอาเลขบ้านแม่น้ำนี้เลย
อืม
แปดสองสองแปด
อืม
อืมเลขแปด
อันนี้บ้านเลขที่บ่
ใช่บ้านเลขที่แม่น้ำนี้แปดสองสองแปด
เอาเอาท่านผู้ชมเขียนเขียนจดจด
อ่ะ
เอาบอกทีละตัวให้แม่นี้เราคนบอกทีละตัวจะได้จด
บอกบอกทีละตัวก่อน สามตัวมีอย่างเนี้ยเดี๋ยวที่จดไปพร้อมแล้วก็จดเขียนแล้วๆ
วิ่งวิ่งตัวใดนำ
ค่อยให้พี่น้องเบิ่ง
วิ่งเก้ากับแปด
วิ่ง วิ่งเก้ากับแปด
อ่าวิ่งเก้ากับแปด
เลขที่สามตัวคือเก้าแปดสอง
อ๋อครับ
สามตัวเก้าแปดสอง
อืม เลขที่ฝันได้เก้าแปดสอง
อ่ะเอฟ ซี เขียนไปพร้อมๆกันเด้อ
ครับ
ครับ
เลขฝันได้เก้าแปดสอง
พิมพ์นะครับพิมพ์ด้วยเด้อพิมพ์ด้วยเด้อ
อ่า
วิ่งเก้ากับแปดสามตัว
ใช่
พิมพ์คำว่าสาธุสาธุ
เก้าแปดสอง
เก้าแปดสอง
แล้วก็พิมพ์คำว่ารอด้วยนะครับ
อ่ะ บัดนี้ มีอีกบ่สามตัว
มีแค่นี้ค่ะให้สามตัวหางเดียวไปเลยค่ะ
หางเดียว อ่ะโอเคครับ
ว่าต้องไปให้เลขหลายตัวเขาคือเขารุดคู่รุดแค่นั้นค่ะ
อ่ะเขียนแล้วต่อไปสองตัว
สองตัวคือเราตัดออกมาแม่น้ำนี้ตัดออกมาให้ด้วยค่ะเรื่องแปดสอง แปดสองแล้วก็เก้าสอง
ครับ
แปดเก้า
ครับ
แม่น้ำนี้เลยกลับหัวให้หกสองนั่นตัวหนึ่งแล้วก็กลับหัวเก้าแปดคือหกแปดนี่แค่นั้นค่ะ
อืม เก้ากับหกตัวเดียวกันก็เลยกลับ
ใช่กลับให้
กลับจากเก้าสองเป็นหกสองน้ำ
เลขแม่นยี่บ่หลายตัวเด้อันที่เห็นน่ะคือกลับหัวให้
อืม
ย่านเพิ่นกลับบ่เป็นย่านเพิ่นบ่ไปซื้อตามบอก
อืม
ขนาดบอกศูนย์เก้าไปบ่วงกลมก็ยังเอาตามวงกลมหนึ่งอันให้ไปก็ยังบ่เอาก็มีลางคนน่ะ จังซั่นติบ่แม่นว่านี่
เพิ่นงบหน่อยเพิ่นงบหน่อยเพิ่นเอาตัวเน้นเน้น
อยากให้ถูก อยากให้ถูก
<laughs>
เน้นๆเม็ดเดียวมาเอาโค้งสุดท้ายอีกแม่นนี่สิเป็นคนคนฝันที่ออกตัวใดในจำนวนนี้ล่ะเพิ่นสิเน้นให้ค่อยมาเอาอีกเที่ยนึง
อืม อ๋ออยู่ในนี่คือเก่าตัวเลขบ่ได้เปลี่ยนแปลง
บ่ตัวนี้อยู่ในนี้เก่าเลขบ่มีเปลี่ยน
เน้นที่สุดจะเป็นตัวใดเนาะ
เน้นที่สุดฟันธงหรือแปดเก้า แปดเก้าล่าง
อืม
อืม
ถ้าผู้ใดมักลอตเตอรี่ก็ไปหาเอาแปดเก้าล่าง ปู่บอกมาแบบนั้น แปดเก้าฟันธงคือล่าง แปดเก้าล่าง เก้าแปดล่าง
อ่ะ
เอาคู่นี้ละ
ได้เวลาโชว์ว่ะ
อืมเขียนเดี๋ยวไป
เขียนแล้วเหรอเด้ทางนี่ถ้า เอฟซีเขียนไปพร้อมกัน
ลงพิมพ์ลงพิมพ์
จ้ะ
เพิ่นก็เห็นแล้วล่ะ
เขียนแล้วเขียนแล้วจ้ะ
ได้แล้วแต่ว่าอันนี้
ปึ๊บ
โอเคค่ะบ่ต้องบ่ต้องเว้าหลายดอกค่ะ
ทางทีมงานก็เขียนเรียบร้อยแล้ว
เอาโชคไปให้เลยดีกว่าค่ะ
อ่าทีมงานเขียนเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ
เออ
วางนิ่งๆครับวางนิ่งๆเลย
อ้าว
เอาโชคให้เลย
อ่านิ่งๆ
ตรงตรง
ค่ะโชคให้เลย
ครับนิ่งๆ
ตรงตรงๆนิ่งๆครับ
อ่าสำหรับแนวทางของแม่น้ำนีนะครับ
หมุน
ค่ะ
หนึ่ง
หมุนนี่แน่
มิถุนาหกแปด
จ้ะ
ให้วิ่งเก้ากับแปด
กับแปด
เน้นไปที่เก้า
แปด เก้าแปดแปดเก้า
เก้าแปด
เก้า
ตัว
สามตัวมี
แปดแปด
ตัววิ่งนี่ก็เก้า
หางเดียว
เก้า
กับแปด
ใช่
เน้นที่สุดกับแปดเก้า
ค่ะแม่นสุดแปดเก้า
อืม
แปดเก้าเก้าแปด
วงกลมเด้อพี่น้องวงกลมแดงๆนั่นแปดเก้า
แคปไปเลยครับเด้อ
แต่ว่าเพิ่นก็วงวงแปดสองนำเด้
ฝันว่าคืนแรกปู่มาบอกค่ะ คืนที่หลัง คืนที่สัง แม่น้ำนี้ฝันเห็นพระกษัตริย์รัชกาลที่เก้า ถ้าแม่น้ำนี้ฝันเห็นเพิ่นยามใดเลขเก้าแปดแปดเก้ามาตลอด
อืม
มีเลขแปลกมีเลข
ฝันตรงหมดเลยบอก
ใช่
แปลกอยู่ตัวหนึ่งน่ะเก้าหาครับ
เก้าห้า
เลขออกปุ๊บฝันปั๊บ
เออ
หืม
เก้าห้านี่เป็นเลขหยังทุกคนก็สิถามแน่เนาะว่าเก้าห้าเป็นเลขหยัง
เออมาแต่ไส
นั่นแหละ
ครับ
เก้าห้าคือเป็นเลขของแม่น้ำนี้ไหม เลขรถแม่น้ำนี้ไหม
โอ้
แม่น้ำนี้เอาให้ แม่น้ำนี้คิดมาพอแนมไปแล้วมันสะดุดตาเก้าห้าแม่น้ำนี้ก็เลยลงให้
เลยเพิ่มไปตัวหนึ่งเนาะ
ใช่ เก้าห้านี่
อ้าวพี่น้องจังใดก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาก่อนนะครับ
ตามนี้เด้อค่ะตามนี้เด้อค่ะแล้วไปพิจารณาเอาเด้อค่ะ เด้อ
ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทาง
ส่วนโค้งสุดท้าย
ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางค่ะ
แม่น้ำนี้จะ
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย
เน้นให้ตัวเดียว
วันที่ยี่สิบหกแม่น้ำนี้ก็สิจุดธูป
อืม
อืม
ปู่บอกว่าธูปจุดออกมาก็สิโตกับปู่บอกถ้าลองเบิ่งติดตามเด้อค่ะ เด้อ
ครับ
แม่นี้สิจุดธูปให้ปู่วันที่ยี่สิบหกวันพระใหญ่สิเลี้ยงอาหารเลี้ยงหยังปู่หลายอย่างหลายแนวแล้วก็สิเอาหมอลำมาให้ปู่หมอลำเพิ่นมักไหมหมอลำโบราณน่ะ
อืม
มาลำให้ปู่แล้วก็สิจุดธูปมื้อนั้นถ้ารอลุ้นรอเบิ่งกันเด้อ
หมอลำก้อนนั่นบ่
หมอหมอลำแบบเพิ่นมาลำนำบ้านเนี่ยโบราณไหมปู่มัก
หมอลำขอเข้า
มาละเพิ่นให้มันลำให้เพิ่นไหมงวดก่อนเพิ่นก็มาลำแล้วก็สิจุดธูปไปพร้อมกัน
อืม อ๋อ
งวดก่อนจุดธูปตอนหมอลำลำจุดได้หกศูนย์เก้า
อืม
งวดนี้ก็สิจุดอีกคือเก่า
อ่ะ
จุดตอนหมอลำลำ
ก็รอเบิ่งวันที่ยี่สิบหกว่าตัวเลขจะ
ครับ
สิออกมาตัวนี้เนาะค่ะเด้อ
มามีมาตรง มีมาตรงในจำนวน
ไกลกันน้องนี่ครับ
ค่ะ
นี้บ่เนาะ
มาผู้ยิ้ม
ค่ะ
อีกเทื่อนึง
มันต้อง
ต้องมาแท้แน่นอน มั่นใจความฝัน
อ่ะตัวนั้น
แม่
แต่ลอง
อาจจะเป็นตัวเน้นๆก็ได้นะครับ
น้ำนี่ฟันตัวใดตัวเดียวเน้นๆฟันพี่น้อง
ตัวเดียวเน้นๆมากตัวเดียวชื่อคือ
อืม
เก้าแปดแปดเก้า
อืม
มักแปดเก้าเก้าแปดเม็ดเดียว ฟันธงเม็ดเดียวแปดเก้าเก้าแปด
มักแห้งคือตัวนี้
มักตลอดได้ใจกับแปดเก้าเก้าแปดตลอด
โอ
จังใดก็มีเก้าจัง
้
จังไดก็มีเก้าก็มีแปดแปดเก้าเก้าแปดฟันไปเลยเก้าแปดแปดเก้า
ใดก็มีแปด
โหเม็ดเดียวเน้นๆ
เน้นล่าง
ใช่ล่างล่าง
เม็ดเดียวแขนๆให้ล่างอีกต่างหาก
ล่างเลยถ้าคนไหนมักหนักหนักล่าง แต่ให้เอาบนล่างน้ำลายแต่คนใดอยากเด่นขึ้นเน้นล่างเก้าแปด
เน้น เน้นล่าง
ครับ
โอเค
ใช่
โอเคโอเค
อ่ะยกนะครับยกให้เบิ้งนะ
อ่ะเบิ่งอีกแค่รอบแน่เพิ่นว่าอ่ะ
ขอบคุณนะปิ้งเอ
เออแค่นั้นละครับ
อเนี่ยอืม
อ่ะก่อนจะล่ำลากันไปนะครับดูอีกรอบนึง
เอาหมุนมาอันตีหน่อยๆหนึงแม่น้ำนี่เออนั่นล่ะเอางามคัก
จ้ะ
กล้องมันหลายหมุนไปทางพุ่นเนี่ยเพิ่นสิว่าถ่ายไม่เป็นถ่ายแต่ด้านข้างสิว่าอีก
<chuckles> ค่ะค่ะ
ครับ
อ่ะมันหลายกล้องเนาะ
ให้ทุกคน เอฟซีทุกคนปังๆไปนำกันเด้อค่ะเด้อแม่น้ำนี้มาให้
ครับ ครับ
ค่ะ
ด้วยใจเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ก็บ่ฮู้ดอกว่ามันสิออกตัวใดแต่เป็นแม่น้ำนี้เชื่อความฝันเจ้าของก็เลยเอาตามเลขความฝันมาให้ค่ะบ่ได้เลขจากทางอื่นเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเลขความฝันของแม่น้ำนี้คือองค์ปู่มาบอก
ครับ
แม่น้ำนี้มาแบ่งปันด้วยใจเด้อค่ะเด้อผิดถูกจังใดก็จะว่ากันเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
จ้ะ
ถ้ารอเอาโค้งสุดท้ายอีกเด้อค่ะขอให้ทุกคนปังๆไปนำกันเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สาธุ
ค่ะ
อ่าสวัสดี
สาธุสวัสดี
สวัสดีค่
คร
ครับผมั
ะ
บ
สวัสดีครับแม่น้ำน
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่น้ำนีนะครับ ที่ให้
ี
ปังๆเด้อเอฟ
แนวทางเอฟ ซีที่กำลัง
ซี นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามครับ
รอคอยกันอยู่นะครับก็ ได้แนวทางไปก่อนเนาะ
ครับผม
อ่าตอนแรกเพิ่นว่าสิบ่ทันได้ปล่อยง่ายดอกจักสองสามมื้อว่าท่านแต่มามาเร่งเพิ่นเพราะว่าเพิ่นฝันแล้วนะครับก็
ครับ ครับ
ต้องปล่อยนะครับ ต้องปล่อย
อดหอมแก้มแล้วละงวดนี้เอ้าโอเค
จังใดก็รอติดตาม อ่าฮะ
หอมคือเก่าบ่ได้หอมคือเก่าเหล็กเพิ่นออกเหล็กเพิ่นเข้า
เอาเรียกเพิ่นเขาบ่ได้หอมแล้ว
ครับอดแล้วอดแล้วเฮา
ถ้าเบิ่งงวดนี้สิได้หอมบ่รอลุ้นรอติดตาม
ครับ
โอ้ยให้ดูทาย
นะครับก็
ครับ
ไอ้ทายลงน้ำ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับและที่สำคัญ
ครับผม
กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับทาง YouTube เพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น